สุขหรือทุกข์เรารู้อยู่ที่จิต ถูกหรือผิดเรารู้อยู่ที่ผล ดีหรือชั่วเรารู้อยู่ที่ตน มีหรือจนเรารู้อยู่ที่ใจ ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจ สุขภาพพรานามัยแข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดธรรมะในหัวข้อ ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงหรือ โดยพระมหาวรพจน์กิติวโร ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงหรือ การตายนั้นก็เป็นเพียงแค่การเคลื่อนจากภพหนึ่งสู่อีกภพหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราเข้าถึงแก่นแท้ เราจะพบว่า การตายก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลย เพราะแท้จริงแล้ว ทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้ว อยู่ที่ขณะจิต เกิดแล้วก็ดับ เกิดแล้วก็ดับอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่มีปัญญารู้เท่านั้น การทำงานของธรรมชาติเท่านั้นเอง ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะพบว่า การตายนั้นก็เป็นแค่สภาวธรรมหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นทุกขณะจิตอยู่แล้วครับ มันก็จะน้อมไปพร้อมกับการปล่อยวาง สลัดคืนสิ่งต่างๆ จากสิ่งที่ยึดที่หลงอยู่ ยึดมาก หลงมาก ก็ทุกข์มากนะครับ ไม่ยึด ไม่หลง มันก็ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งต่างๆ แต่ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ เพียรเจริญสติอยู่เนืองๆ ทำที่พึ่งให้กับตัวเอง เพราะสิ่งนี้ล่ะครับ ที่จะเป็นสาระประโยชน์ที่สูงสุดของชีวิต สิ่งต่างๆภายนอกก็เป็นเพียงสิ่งที่อิงอาศัยเท่านั้น ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่ถ้าทำที่พึ่งให้กับตัวเราเอง ถึงแก่นแท้ของชีวิตแล้ว เราจะเข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงของชีวิตได้ จะตายหรือไม่ตายก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้ว เพราะว่าเข้าถึงสาระที่แท้จริงของชีวิตได้ครับ ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน คนดี หรือคนไม่ดี ทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องตายกันทั้งหมดนะครับ เหลือไว้แต่เพียงความดี กับความชั่วที่ติดตัวเราไปตลอด ไม่ว่าจะไปทุกภพทุกชาติ ก็จะเป็นเงาติดตามตัวเราไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น การทำความดีเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ขอให้ทุกท่านจงหมั่นฝึกสมาธิ และหมั่นทำความดี ชีวิตในชาตินี้และชาติหน้า จะมีแต่สิ่งดีๆ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ